เมื่อกี้
มันมีน้ำอยู่บนฟ้าด้วยเหรอวะ
ชวนคุยหน่อยดิ นะ
อ๋อท้องฟ้า
เขาถามคอนเซปต์ภาพวันนี้หน่อย ภาพจะแสดงเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับวันลอยกระทงครับ
เอ่อคอนเซปต์ภาพมีอะไรบ้างที่จะเป็นจุดเด่นในการที่เราวาดในวันนี้
ไหนกบอยู่ไหน โอ
ก็จะ
้ ใบอะไรนี่ใบอะไรนี่
คนลอยกระทงครับผม
คนลอยกระทง
ก็จะมีวัด
ใบบัวอะไรไอ้นาโนพระบาทเป็น
อ๋อ
น้ำ
นั่งบนใบบัวเหรอ
เกี่ยวกับวันลอยกระทงครับ
โอ้บก เออบกบกก็บ้าบกดิ
ภาพสวยด้วยนี่ เหมือนเป็นภาพเคลื่อนไหววาดสวย
นั่นน่ะเห็นไหม
ตามซื้อให้คะแนนเต็มร้อยให้เก้าสิบเก้า
โอ้โหเป็นไงล่ะ
อันนี้เป็นส่วนไหนเนี่ย วัดวะวัดอะไรครับอาจารย์
ก็สวยเหมือนกัน
ดูความคมชัดนะครับของภาพแล้วก็สีสันนะครับ แล้วก็สื่อความหมาย
อาจารย์ครับสีฟ้านี่คืออะไรครับอาจารย์
ของภาพนะครับ
มันมันไม่มีสี
เนาะ
สีฟ้านี่คืออะไรครับ
ทึบครับ
แล้วก็มีองค์ประกอบของภาพมีอะไรบ้าง
อ่าผมไม่รู้ครับ ผมแต้มอย่างเดียว อันนี้น่าจะเป็น
เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับผมก็ทำการแตะนวมครับ
อันนี้แยกเป็นชั้นปีปะ
เอาละครับจังหวะนี้ด้านในว่าไงจับมือกันนะครับผมบอกกันแล้ว เอาไงครับเอาไง
หืม
ชกครับผมเอาแล้วตัดใจขวาใจลงไป
ฝีมือดีนะนี่อันนี้ชอไหนนี่
เอาละครับ
โอ้ย อย่างนักบอล
สองครับผมยกแรกบันไดตกน้ำก่อนนะครับเอาละครับผม
อันนี้เป็นกิจกรรมวาดภาพนะครับ
อันนี้รูปอะไรนี่
สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับลอยกระทงนะครับ
เฮ้ยเติ้ล ฮะ
ของโรงเรียน Assumption Tonix นครพนมนะครับผม
อึ้งบ่แม่น ไม่ใช่กลมๆอึ้งบ่
อันนี้ปวชหนึ่งบะเขาแยกเป็นชั้นปีเหรอ
เอาดอกพระบาทกูอยู่ใส่บัดนี้ก็มีแต่สีฟ้า
อ๋อ โอ้ถ้าเป็นแผนกได้สี่ทีมเลยนะนี่อาจารย์
อ๋อมันเป็นพื้นแบ็คกราวด์กันมาเถอะ
เออ
โอ้
อ๋อ ช้างไม้ค่อนข้างอินว่างั้น
เอาละครับ
ครับ
ว่าไงนะครับผม
อันนี้เป็นนักเรียนชั้น ปวชหนึ่งนะครับส่วนอันนี้เป็นนักเรียนชั้น ปวชสองนะครับนำโดยโชว์นะครับ
ฟังเสียง
โชว์ โชว์
ชกครับผม
เป็นไงอะวันนี้จะเอาแชมป์ระบายสีอีกแล้วเหรอเออโชว์จะเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เอาหน่อยดิเอ๊ะคอนเซปต์อะไรอะนางรำเหรอ
เดี๋ยวยังไม่ตกนะครับ
เจเจโอ้เจเจนิ่งมากเลยอะอะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะ
อย่าให้เขาฟังดูเด็กก็ยังไม่ตกยังไม่มีผลแพ้ชนะ
อันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับ สืบสานประเพณี
ร้อยปอนด์ครับผม
นะครับเอ่อลอยกระทงนะครับ ในวันนี้นะครับ ของโรงเรียน Assumption Tonix นครพนมนะครับนี่เป็นกิจกรรมวาดภาพนะครับ
เอาละครับฟังเสียงกันดีจบครับผม
ด้วยสีชอล์กนะครับ
จังหวะนี้ทำไง
เดี๋ยวค่อยดูตอนสำเร็จอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นักเรียนกำลังเริ่ม ใช้เวลากี่ใช้เวลาแข่งกี่ชั่วโมงครับสองหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
เสมอครับเสมอครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับผม
จากในตกก่อนนะ.